สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรา มันไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ และเราเป็นคนที่เชื้อเชิญเข้ามาด้วยสายตา คำพูด ความคิด ความรู้สึก และอารมณ์ที่เรามองเห็นที่เราได้สัมผัสที่เราได้ นึกถึงพูดถึงเนาะที่เราได้เสพ ตามสื่อโซเชียลต่างๆ ตามสื่อใน คลิปวิดีโอใน ที่ต่างๆเนาะไม่ว่าจะการอ่านหนังสือหรือหูฟัง ฟังจากการเสพเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการร่วมพูดคุยอะไรก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างเราถ้าเราให้ความสนใจ เราอนุญาตให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นเข้ามาอยู่ในจิตใจเรา เข้ามาอยู่ในหัวสมองของเรา มันก็จะเกิดออกดอกออกผลเนาะทางสิ่งที่เราแสดงออกอีกทีนึง เพราะว่าผลลัพธ์ทุกสิ่งทุกอย่างเราเป็นคนเลือกแม้แต่สื่อ